โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkan Battle อีกแล้วนะครับวันนี้จะมาทำการโชว์ตัวละครของ Gotenks ตัวใหม่นั่นเอง นะก็หลังจากที่ผมเปิดกาชามาได้มาก็ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับก็ทำการเปลี่ยนร่างเรียบร้อยแล้วก็ไปฟาร์มลิงก์มาบ้างนะอันนี้ไปฟาร์มแอบฟาร์มลิงก์มา ประมาณวันหนึ่งได้นะครับก็ลิงก์ไม่เต็มนะ ยังได้แค่นี้นะครับลิงก์เวลเจ็ดเวลแปดนะครับนะมีพวก Fight Battle เวลแปดอยู่ก็พอโอเค เอาจริงนี่คือพวกตัวละครตัวดีสายตัวดีนี่คือลิงก์ไม่ต้องอัพถึงเวลสิบก็ได้นะครับนะไปอัพถึงแค่เวลแปดเวลเก้าก็เวลเจ็ดเวลแปดก็พอโอเคนะผมว่ามันไม่ได้ buff เพิ่มมาแตกต่างจากเวลสิบมากหรอกอันนี้ ซึ่งก็มา ในส่วนของ skill นี่คือผมเคยพูดไปแล้วนะครับแต่จะมาสรุปให้สั้นๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้ผมไปใส่สติ๊กเกอร์มาแล้วนี่โคตรสวย คืออัปเดตใหม่ของเกมเนี่ยนะของเซิร์ฟเราเนี่ยมันอัปเดตให้สติ๊กเกอร์มันลื่นขึ้นเว้ยเออผมจะไม่ต้อง lag เลยเว้ยแม่งโคตรดีโคตรดีใจดูดีโคตรลื่นน่ะก็ร่างแรกนะครับนะร่างแรกก็จะตีไม้ตายเป็น Greatly Rising Defense ก็ตีเพื่อจะถึกขึ้นหนึ่ง turn นะครับตีไม้ตายก็จะถึกขึ้นหนึ่ง turn นะฮะผู้นำก็นำให้กับพวกแคท Special Post แล้วก็แคทของเพศยูประเภทเด็ก นะ ซึ่ง เป็นผู้นำที่ดีนะแต่แคทผู้นำใหม่มันน่ะมันเป็นแคทที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะบอกเลยว่าแคทไปดูมาแล้วไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยดีนะ มัน แต่ดีไหมมันไม่ค่อยดีนะเว้ยเอาจริงแล้วดูดิแต่ละตัวดูดิ นะฮะมีแต่พวก Gotenks ถึงจะทำถึงจะทำให้มันดีได้คือต้องใส่พวก Gotenks ทั้งหมดเลย แต่จริงแคทก็มีแค่นี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่ Gotenks กินิวโกฮังเกสยาแมนท็อปโปดิสโปอะไรอย่างงี้รีบีแอนเนี่ยมีแค่นี้จริงๆ นะ นั่นแหละมีน้อยนะครับมีน้อยมากมันจะแตกต่างจากไอตัวของบูที่มันเป็นตัวดูโอของมันนะครับที่บอกว่าบูมันจะนำได้ดีแล้วก็ผู้นำแคทมันเนี่ยเป็นแคทที่ดีด้วยแต่เนี่ยแคทมันไม่ได้ดีเท่าผู้นำบูไงเออมันไม่ได้ดีเท่าแคทมาเจนพาวเวอร์นะแคทเนี่ยแต่ว่าผู้นำมันดีจริงอันนี้ยอมรับนั่นแหละก็เสียดายนิดนึงแต่ก็โอเคนะมีผู้นำแคทประเภทเด็กมันก็โอเคอยู่มันก็นำได้ดีกว่าโกคูเด็กกันนะนี้นั่นแหละ passive ของร่างแรกนี่ก็คือมีคีกับ เอ ดี เค Defense มาให้ตั้งต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคีบวกหนึ่งด้วยนะก็ไม่ได้มีอะไรมากร่างแรกคือข้ามไปได้เลยแล้วก็เปลี่ยนรอเปลี่ยนไปร่างสองนะครับร่างสองวิธีเปลี่ยนร่างก็คือต้องผ่านไปสาม turn แล้วตั้งแต่เริ่ม turn นะครับก็เปลี่ยนง่ายเหมือนกันนะ ผมมารอบสองก็เปลี่ยนร่างแล้วนะครับร่างนี้ก็ตี Immense นะครับเพิ่ม Defense หนึ่ง turn เหมือนเดิมแล้วก็มีโอกาส great chance ในการ stun great chance คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสูงมากๆใน เอส บี อาร์ นี่คือจะดีมากเลยนะครับ passive นี่ก็คือ เป็น passive ที่ต้องใช้ดวงในการเก่งนะครับเพราะว่าจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองตีแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกนะครับเป็นโอกาสในโอกาสเลยอันนี้นะทั้ง เอ ดี เค ทั้ง Defense เลยนะครับ Defense ก็บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโอกาสเหมือนกันแล้วก็เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโอกาสเหมือนกัน นะคือแม่งนั่นแหละนะ คือไอ้ร่างเนี่ย มันจะไม่มีทางตีแรงสุดแล้วก็ไม่มีทางแบบตีเบาสุดแน่นอนมันขึ้นอยู่กับดวงแล้วว่าดวงเราจะไปได้แค่ไหนแล้วมันดูไม่ได้ว่ามันติด passive กี่รอบไงมันดูไม่ได้ได้ไงเนี่ยก็ ต้องดูอีกทีนึงตอนโจมตีเลยนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ แย่นะผมว่ามันแย่นะเว้ยเอาจริงแล้วอะมันเหมือนจะดีมันก็เอาจริงมันก็ดีแต่มันรู้สึกว่ามันแย่มันดูไม่ได้อะเออบางทีมันก็ไม่ติดบางทีมันก็ติดอะไรอย่างงี้นะนั่นแหละนะครับถ้าใครดวงดีหน่อยก็จะทำให้มันตีแรงมากๆนะฮะอันนี้แล้วก็สามารถเบิ้ลไม้ตายด้วยนะสามารถเบิ้ลไม้ตายได้นะครับร่างนี้นะครับมีโอกาสไม่ได้ไม่แชร์ในการเบิ้ลไม้ตายก็ไม่ต้องอัพเบิ้ลก็มีเบิ้ลได้นะครับนะก็ถ้าใครได้ผลต้นทางเพิ่มเนี่ยแนะนำอัพ critical นำจะดีสุดนะอัพคีมานำเลยเพราะว่าตัวนี้ไม่มีคีให้นะครับนะแต่ passive มันไม่มีคีให้มีแค่เบิ้ลอย่างเดียวก็อัพคีมาดีสุดนะดีสุดอยู่แล้วนี้คีคือ the best ของตัวนี้แล้ววิธีเปลี่ยนร่างมาร่างไซยาสามนะครับก็คือต้องผ่านไปสี่ turn ในร่างของซูเปอร์ไซย่าก่อนนะครับแล้วก็เป็นเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าต้องมีเลือดเยอะด้วยถึงจะเปลี่ยนร่างได้นะก็เป็น active skill ในการกดใช้นะกดใช้เอาเองได้ว่าจะเปลี่ยนร่างไม่เปลี่ยนนะครับนี่ก็เป็นร่างนี้นี่โคตรเท่เลยแล้วก็ถ้าไม่ตายนะจะมีโอกาส high chance ในการ stun แล้วก็ตี immense นะครับโอกาส stun จะน้อยกว่าร่างซูเปอร์ไซย่านะครับแต่ว่ามันจะเพิ่มมาก็คือเป็นการตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างนี้เพราะว่ามันเกเรซึ่ง เอ ที เค Defense ได้สาม turn นะครับก็สามารถเพิ่ม เอ ที เค Defense ได้ถึงสาม turn เลยนะถือว่าดีมาก Passive นะครับก็จะมี เอ ที เค Defense ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะบวก เอ ที เค เพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีถ้าไม่ตายนะครับก็จะตีแรงมากๆนะฮะแล้วก็มีคีย์บวกสามกับโอกาส great chance ในการลั่นไม้ตายนะลั่น super attack ก็คือลั่นให้ไม้ตายใหญ่เลยนะฮะแต่ว่านี่คือทำได้แค่สี่ turn แรกนะฮะเป็นโอกาสแค่สี่ turn แรกเท่านั้นตรงนี้ถ้าพ้นสี่ turn ไปในร่างไซยาสามแล้วก็จะไม่ได้มีโอกาสตีเบิ้ลแล้วนะครับก็ต้องไปแบบลุ้นเอาจากกระดานเอาเองซึ่งผมไม่ได้อัพกระดานมันไงเพราะว่าไม่ได้บททางเพิ่มดังนั้นเนี่ยร่างไซยาสามนี่คือสี่ turn แรกจะเก่งสุดนะครับมันเอาไว้เปลี่ยนร่างใช้ตอนใกล้จะจบเกมอะไรอย่างนี้จะดีกว่าเออนะมันจะเก่งก็ไม่ได้เก่งยาวมันก็เก่งแค่สี่ turn ร่างไซยาสามนะครับแต่บอกเลยว่าการเบิ้ลไม้ตายแบบ great chance นี่คือดีมาก great chance ไม่ใช่น้อยนะเยอะจัดๆเลยนะครับ skill อ๋อผมก็ไม่ได้ใส่เลยให้เขาเพิ่มนะครับนะลองใส่หน่อยไหมเออลองมาหาให้ใส่หน่อยไหมรู้สึกมันโล่งไปอะใส่สักหน่อยได้ไหมเพิ่มเป็น เอ เค ได้ไหมมีไหม เอ เค มีแค่สองร้อยเอง <laughs> ใส่ไปหน่อยแล้วกันเออใส่เอา damage ไปนิดนึงนะไม่ได้เพิ่มมากหรอกนี่สองร้อย attack เองถือว่าน้อยนะถือว่าไม่ได้เยอะเลยก็ใส่ไปก่อนกันว่างกันว่างนะมันดูโล่งๆไปอะรู้สึกแปลกๆใจนิดนึงนะแล้วมันโหลดนานจังวะเฮ้ยโอเคเรียบร้อยใส่ซะนานเลยแม่งค้างมาชั่วคราวก็ทีมนี่คืออยู่ได้หลายทีมมากนะครับหลักๆคือจะเป็นทีมฟิวชั่นป่ะทีมฟิวชั่นนี่คืออนาคตจะมีตัวละครโกเจต้าสี่สีม่วงมาใส่ให้แทนได้นะฮะไม่ต้องใส่โกเทนก็ได้เป็นอย่างนี้นะอ่าฟิวชั่นนี้ก็อยู่ได้ฟิวชั่นอยู่ได้นะครับเพศเด็กก็อยู่ได้นะครับมาจินบูซาก้าเป็นทีมหลักของมันเลยเพราะว่าทีมมันดีมากนะครับแต่ตัวละครในขันนี้มันเยอะเกินไปอ่ะดูดิโคตรเยอะเยอะมากนะครับใครอีกพนักทำคาร์ก็อยู่ได้นะเอาจริงแล้วนะครับอยู่ได้เลยเนี่ยเป็นโกเทนผมดำตัวเดียวด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหม ตัวอื่นมีไหมน่าจะมีอยู่มั้งหรือไม่มีวะ เออช่างมันเถอะ <laughs> นะนั่นแหละ ถือว่าโคตรจะดีนะครับดูได้หลายแคทมากคือผู้นำมันเนี่ยมันไม่ได้เอามาเป็นตัวละครสายผู้นำไงมันเป็นตัวละครสายลูกทีมมากกว่าเพราะดูมันอยู่ในแคทดิโคตรเยอะ <laughs> เยอะมากนะครับนั่นแหละดีเลยโอเคงั้นก็ไปดูกันดีกว่านะครับว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยตอนนี้มันจะโชว์อะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับมาดูกันดีกว่าว่ามันจะเก่งขนาดไหน สำหรับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ปลดเส้นทางเพิ่ม นะครับงั้นก็ไปลุยได้ โอเคนะครับนะก็จะมาเล่นในทีมเด็กก่อนละกันนะครับซึ่งก็ยีเป็นตัวละครของ Gotenks ไปด้วยนะครับ ซึ่ง Gotenks เพื่อนนี่คือปลดหนึ่งทางนะครับเป็นตัวละครของแอดมินเขานะครับนะปลดหนึ่งทาง ก็ถือว่าดีนะครับจะได้เห็นด้วยว่าความแตกต่างระหว่างหนึ่งทางกับไม่ได้ปลดทางเนี่ยมันจะแตกต่างกันแค่ไหน แต่จริงปลดหนึ่งทางกับไม่ได้ปลดทางนี่คือไม่น่าจะแตกต่างมากหรือเปล่า เพราะว่าก็ไม่ได้อัพเพิ่มมามากต้องแบบต้องสักสองทางขึ้นไปถึงจะเห็นผลมากกว่านั่นรู้สึกนะฮะ แต่อย่างน้อยก็คือหนึ่งทางมี critical ให้ติดมาให้เวลเก้ายังดีนะครับเออมีโอกาส critical ง่ายขึ้น โอ้เปิดมาเจอเลยทั้งสองตัว Gotenks ทั้งสองตัวเลยนะครับดีมากเลย เปิดมา defense เท่าไหร่กันเอ่ย แปดหมื่นห้าส่วนตัวเพื่อนหนึ่งทางหนึ่งแสนนะครับ อัพลิงก์เต็มหรือเปล่า ก็พอกับผมนะนี้เออพอกันนะครับอืมนั่นแหละพอกันเลยใช่ไหม นะนั่นแหละ ถือว่าแตกต่างนะเออแตกต่างมากเลยนะมันไม่เชิงมากแต่มันก็แตกต่างอย่างเห็นได้อะถูกไหมล่ะแปดหมื่นห้ากับหนึ่งแสนนี่ก็คือแตกต่างนะ เออ นะฮะ มา damage ของตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเท่าไหร่นะครับเปิด turn มานี่คือลิงก์ก็โอเคอยู่นะลิงก์กับ Gotenks เหลืองซูเปอร์ไซยา ล้านสามกับล้านสี่เลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยผมว่าโอเคนะ มัน buff แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจริงๆนะมัน buff แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเว้ยไม่ใช่ buff อะไรนะไม่ได้ buff เยอะนะเนี่ย แต่ว่า Gotenks เหลืองตีไปล้านหกนะครับ <laughs> อันนี้ตีแรงกว่าไอ้เหี้ย แต่ปวดสองทางไงเออ เบิ้ลเบิ้ลให้มันฮิวเจ๋ง นะฮะไม่เป็นไร แต่เพื่อจะตีเท่าไหร่นะครับหนึ่งทางหนึ่งทาง ล้านเจ็ด ล้านเจ็ดป่ะ ล้านห้าอืมไม่ได้ buff มาขนาดนั้นนะครับเพราะว่า buff มันน้อยไง buff แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งต้นเนาะ ผมคงผมคงพูดเวอร์ไป การคิดนี่ถือเป็นอะไรที่ดีมากนะเวลา critical นี่คือเยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมเลยชูนิ้วโป้งเลยนะที่สุดแล้ว เฮ้ยปังเพิ่งมาใช้เป็นคีย์บาร์ป่ะวะ ไม่ใช่เนาะโอเคตกใจหมดลืมดูถ้าลืมดูด่านนี้มันกันนี่นั่นได้มันกันคีย์บาร์ นั่นแต่ Android นะครับ นะก็ turn หน้าจะเปลี่ยนร่างแล้วเห็นไหมเปลี่ยนร่างเร็วนะฮะ คือร่างผมดำมันโผล่มาแค่ turn แรกคือจบเลยไงแล้วก็หายไปเลยแค่นั้นจริงๆคือเปิดมามันเหมือนแค่รอชะล่า turn อ่ะเออแบบเปิดมา warm มือก่อนอะไรเงี้ยนะแต่ต่อยไปก่อนหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยนะ เสียดายที่ร่างแรกไม่ได้ stack เอ ที เค นะเป็นการ stack defense เฉยๆก็ มัน stack defense แบบหนึ่ง turn ได้ไงนะไม่ใช่ stack แบบไม่จำกัดไงเออถูกไหมมันก็จะไม่ได้ไปค้างร่างอื่นด้วยคือเสียดายตรงนี้แหละ คือเขาน่าจะทำให้แบบมัน stack defense กับ เอ ที เค ได้เลยจะได้แบบมี เอ ที เค มาเพิ่มในร่างซูเปอร์ไซย่าขึ้นไป นะฮะแต่ก็ไม่ได้นะครับก็เป็นการแบบเก่งแค่ร่างแรกยังเฉยๆไปเลยร่างผมนำไปเฉยไปเลย นี่เป็นร่างแล้วนะครับเป็นโกเทนซูเปอร์ไซย่า มา สกลิงกับ Gotenks เหลืองด้วยนะครับดีมากเลยนะฮะ defense เท่าไหร่แสนสอง อันนี้มัน buff มาอะไรกันบ้างวะเนี่ย คือผมดูไม่ได้มัน buff อะไรมาบ้างเนี่ยไอ้ buff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันดูไม่ออกจริงๆนะคือมันดูไม่ออกจริงๆนะ คือต้องมาดูอีกทีนึงก็คือการโจมตีเลยทีเดียวเลยอย่างนี้นะครับมางั้นก็มาดูกันดีกว่า แต่ว่าทีนี้มี support อยู่ด้วยนะครับ support ของบูร่าอยู่ด้วยนะครับ sup สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค นี่บอกเลยว่า แรงแน่นอน ไม่ต้องสองล้านกันบ้างเหรอสองล้านถึงไหม สองล้านห้านะอืม มันดูไม่ออกว่ามัน buff มาเท่าไหร่ไง ถือว่าแรงนะครับ stun ด้วยไงเพราะว่าเกจแชร์และเบิ้ลเห็นไหมนี่แหละคือข้อดีของมันคือมันเบิ้ลได้ไงเบิ้ลไม่ตายได้ เอาเข้าจริงมันก็ดีมากเลยนะเอาจริงแล้วเนี่ยนี่ระเบิดน้องเทเกโร่ตายไปเลย นะฮะ เอาเข้าจริงคือดีมากนะลองคิดภาพใน เอส บี อาร์ นะครับตี stun เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่าไม่ได้ใช้ในการเบิ้ล คือมันตีแบบ มีโอกาสตีไม่ตายได้สามรอบภายในหนึ่ง turn ไงแล้วมันแบบตีแบบเกจแชร์โอกาส stun ไงถูกไหม มันก็ต้องติดสักรอบแบบว่ามันต้องติดสักรอบหนึ่งอ่ะนะต้องติดสักรอบหนึ่งแหละจริงๆนะฮะ โอเครอบนี้คือตัวเพื่อนนะครับ defense หนึ่งแสนหนึ่ง อันนี้คือรู้เลยว่าไม่ได้ buff มาเท่า turn ที่แล้ว ของเราที่ turn ที่แล้วมา buff แสนสอง defense เพราะว่ามี buff defense จาก passive อะไรมั้งอันนี้ แต่ดูทรงคือตอนนี้คือเราไม่ได้ buff defense เยอะเท่าเอ่อตามเมื่อกี้นะครับอืม turn เมื่อกี้เราได้เยอะมากเห็นไหมล้านห้าเอง นะ ล้านห้าเพราะว่าเนื่องจากไม่ได้ buff แน่เลยผมว่า เบามากนะฮะเบาเบาโคตรๆเบานะเบานี่ถือว่าเบา นะครับนี่แหละ ผมไม่ค่อยชอบนะแต่คือถ้ามันดีมันก็ดีเลยไง แบบตีไปสองล้านบวกสามล้านนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ก็ต้องมาเล่นลุ้นกันว่ามันจะติด passive มากน้อยแค่ไหนไงทีนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะจริงแล้วนะครับ มันก็โอเคมันก็ไม่ได้แย่อะเออมันก็ทำพาเราหัวร้อนได้เหมือนกันนะบางทีบางจังหวะอย่างนี้ มาเปิดมาคราวนี้ ลิงก์กับพวก Gotenks นะฮะโอเคทีนี้ defense หนึ่งแสนว่ะ <laughs> defense หนึ่งแสนเป๊ะๆเลยนะครับนะก็โอเคมา เก็บลูกแก้วไป เดี๋ยวลองเป็นร่างมาเซียสามต้องลิงก์กับเซียสาม Gotenks เหลืองด้วยนะครับ จะเป็นคู่ลิงก์ที่ดีสุดแล้วมั้งผมว่า ล้านแปดแทนรอบนี้ อันนี้คือ no support นะครับไม่มี support อยู่ด้วยนะฮะล้านแปดแสนนะครับ เบิ้ลอีกแล้วเบิ้ลบ่อยอะเนี่ย passive จากการติดเบิ้ลนะ รอบนี้ defense เท่าไหร่เอ่ยตัวเพื่อน เก้าหมื่นห้ามึงไม่ได้ buff แน่เลยวะไม่ได้ติดแน่เลยนี่ ไม่น่าจะติดนะเก้าหมื่นห้า defense ไอ้เหี้ย buff มาเหี้ยมาก แล้ว เอ ที เค จะเท่าไหร่ เอ ที เค ไม้ตายว่ะไอ้เหี้ยโดนไม้ตายด้วยไง โดนไม้ตายจังหวะที่ไม่ไม่ติด passive อีกนะโอ้โหเชี่ยละเก้าหมื่นห้า defense โดนมาแสนแล้วนี่ แสนไหมแสนสี่ด้วยโอ้โห สองล้านหนึ่งนะครับ เนี่ย <laughs> จะสุดก็ไม่สุดนะโอเค critical สองรอบไปเลยแล้วก็เบิ้ลดีมากนะฮะ มันก็ไอ้เหี้ยมันก็ดีอ่ะเบิ้ลก็สี่ล้านแล้วไงเออ ก็สี่ล้านเนี่ยแต่คือก็ดวงอ่ะ <laughs> ก็ดวงทีนึงไงว่าจะติดหรือเปล่านะไม่ติดก็คือไม่มีดวงไง คือเราควรจะเน้นแบบนับจาก หลักๆของมันก่อนไม่ต้องมานับดวงของมันเนี่ยเออนับจากการทำที่มันทำได้ของมันก่อนอยู่แล้วอ่ะ อย่าไปนับดวงดีกว่าเพราะมันดวงมันก็มันพึ่งพาอะไรไม่ได้ไงบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับ โอเค เปลี่ยนร่างได้ยังวะต้องเลือดเยอะใช่ไหมลืมไปต้องเลือดเยอะเออลืมไปกูต้องเลือดเยอะด้วยเฮีย <laughs> ต้องเลือดเยอะด้วยโอเคงั้นก็ยังไงดี ผมใช้เทมเพิ่มเราโจมตีแล้วกันนะ buff ไปหน่อยแล้วกันแม่งรู้สึก เอ ดี เค มันไม่เคยจะเพิ่มเลยว่ะนี่ไงมาแล้ว เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรออีกสัก turn แล้วก่อนนะรออีกสัก turn ก่อนแล้วกันนะ รอรอไปก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนตัวละครตัวเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยตามด้วยตัวของเราเองนะเป็นร่างไซยาสามนะครับ เออโชว์ตัวเพื่อนไปก่อนโชว์ตัวเพื่อนแบบหนึ่งหนึ่งทางไปก่อนว่าจะเป็นยังไงจะตีเท่าไหร่นะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคสองล้านสามเนี่ย ก็อยู่หลักที่สองล้านนะนะ อืมโอเคนะผมว่าเนี่ยเบิ้ลเบิ้ลบ่อยมากในตัวเราเองนี่คือเบิ้ลโคตรบ่อยนะ ผมอาจต้องไปทำคลิปแยกไปลง เอส บี อาร์ จะได้รู้ว่ามันเล่นจริงมันเป็นยังไงใน เอส บี อาร์ ไง น่าจะโหดน่าดูนะครับ ส่วนนี้ก็สองล้านสองที่ปลดสองเส้นทางนะครับก็ตีแรงนะเออ ตีเกือบเท่ากันเลยก็ว่าได้นะครับ ตายมา โอเคมาร่างไซยะสามได้ถึงเวลาแล้วโอ้โหเราลิงก์กับตัวนี้ด้วยนะลิงก์กับตัวเหลืองด้วยเอาละเปลี่ยนเลยครับผมไม่ต้องรอช้าแล้วนะฮะ เต้น มาเตรียมตัวครับร่างไซยะสามของโกเทงนี่โคตรเท่นะ เท่นะเว้ย ใครว่าไม่เท่ไงผมไม่รู้ผมว่ามันก็เท่นะ แต่มันดูเป็นเด็กเกมนิดนึงอ่ะเออก็เข้าใจอยู่นะครับ แต่บางทีก็มีจังหวะเท่ๆอย่างท่าไม้ตายมันก็เท่นะท่าไม้ตายตอนมันพุ่งมานี่คือเท่มาก นะฮะ defense เก้าหมื่นแปดเหรอ อืม แต่คืออย่าลืมนะว่าไม้ตายเพิ่ม เอ เค Defense ได้แบบเกตลี่ไงเออก็จะถือขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็ มันวัดจากตอนต้นไม่ได้ไงต้องวัดจากตอนตีไปแล้วอ่ะเออ นะ ก็โอเคเกือบแสนน่ะ ตีไปก็ประมาณแสนกว่าได้เลยนะแสนแสนหนึ่งแสนสองอะไรมั้งเนี่ย นาย damage เท่าไหร่เธอแรก โอ้โหเชี่ยสี่ล้านแปดว่ะ แล้วเกจเชนในการเบิ้ลคือเบิ้ล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ตายนะครับสี่ล้านแปดเบิ้ลก็แปดล้านเก้าล้านเลยนะ โอ้ โห แต่ว่าอย่าลืมนะว่า ไอเทมโจมตียังอยู่เออลืมไปลืมไป นะงั้นก็มา ถึงตาเราเองออกโรงแล้วนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราออกโรงแล้ว แต่คือลิงก์จะไม่ลิงก์ไม่สุดนะสิเออลิงก์ไม่สุดนะว่าลิงก์กับซูเปอร์ไซยาโกเทงธรรมดา ต้องลิงก์กับร่างสามจะสุดนะฮะ นะ ซึ่งก็เปลี่ยนร่างแล้วก็จะเก่งได้แค่สี่ turn แรกเท่านั้นนะครับ <laughs> พอจบสี่ turn ก็จะ ตีเบิ้ลไม่ได้แล้วนะ นี่คือข้อเสียของมันก็คือตีเบิ้ลไม่ได้ตรงสิหลังจากจบสี่ turn ไปแล้วจะตีเบิ้ลไม่ได้นี่คือข้อเสีย นะฮะ คือถ้าเกมเขาทำให้มันตีเบิ้ลตลอดทั้ง turn นะครับทั้งทั้งเกมนี่คือจะดีมากๆนะโคตรดีเลยนะอย่างนั้นเนี่ย แต่มันคงจะเถื่อนเกินไปผมว่ามันคงจะเถื่อนเกินไปจริงๆอะนะ โอเค defense ห้าเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับอยู่ที่เก้า แปดหมื่นสี่ แปดหมื่นสามนะฮะ ตีไม่ตายก็เพิ่มเป็นแสนหนึ่งได้มั้งก็โอเคแหละก็โอเคอ่ะห้าห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ นั่นก็มานะครับมี support อยู่ด้วยนะครับ support ของบูล่าอยู่ด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ เค นะครับ ผมตีให้มันสามล้านน่ะนะ เบิ้ลว่ะโกเล็กเหลืองแล้วเบิ้ลนะครับ สามล้านห้าจะถึงป่าวะผมวางสูงไปไหมสามล้านห้าไม่น่าจะถึงไหม สามล้านเก้าเชี่ยถึงว่ะ เอ้ยสุดอยู่นะ ร่างสามนี่ overpower มากเลยนะเนี่ย เบิ้ลไหม โอ้โหแรงเนี่ย ไอ้เชี่ยสามล้านเก้าเป็นสี่ล้านสอง เพราะว่าไม่ตายเอฟเฟกต์มันเพิ่ม เอ เค แบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันเพิ่มโคตรเยอะเลย โอ้ว้าว เฮ้ย คือถ้าจะให้เก่งก็ต้องบดทางเพิ่มต้องบดต้องต้องปลดแบบ ไม่รู้มันมีเบิ้ลให้แล้วนี่หว่าเออ แต่ลองคิดภาพคิดสภาพว่าเบิ้ลสามรอบไอ้เบิ้ลสองรอบอย่างเงี้ย ตีไม่ตายมาสามรอบนี่คือแบบโอ้โห buff เอ เค อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดสองรอบโอ้โหตายนะอย่างเงี้ยนะ แรงแบบแรงจัดๆเลยนะฮะ ผมต้องให้ Gotenks เหลืองไปลิงก์กับ Gotenks ของผมแล้วแหละไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้โชว์นะครับ เรามาโชว์ตัวเราเองเป็นตัวหลักนะฮะ มาโดนขโมยไปเลยนะครับผมมึงตายแน่เซล <laughs> ไม่รอดแน่มึงเจอ Gotenks โดขโมยเนี่ย เซลกูไม่น่ารอดบอกเลยเซลกูไม่น่ารอดจริงๆโดคังโหมดเนี่ย ตายแน่ๆครับผมตายแน่ๆครับ damage นะครับสี่ล้านสองตั้งต้นนะครับ เบิ้ลอีกก็กลายเป็นสี่ล้านเกือบห้าล้านเลยมั้งเนี่ย สี่ล้านสองต่อไปก็จะเป็นน่าจะเป็นสักสี่ล้านห้าสี่ล้านหกอะไรอย่างงี้นะถ้ามันเบิ้ลนะฮะ ซึ่งมันก็เบิ้ลง่ายเลยเพราะว่าโอกาสเคสแชนไง มันโอกาสยากที่จะไม่ติดเลยนะครับมันโอกาสยากนะฮะ คือถ้าเกิดว่าไม่ติดเบิ้ลไม่ตายนี่คือถือว่าโชคร้ายเออถือว่าโชคร้ายระดับหนึ่งนะ มา ไปเลย โอ้โห เป็นสี่ล้านห้าจากสี่ล้านสองเป็นสี่ล้านห้านะครับเพิ่มมาสามแสนกว่าได้เลยมั้งเพิ่มมาสองแสนกว่าได้ก็เยอะนะเว้ยเอาจริงแล้วอ่ะ เนี่ยตายเลยอ่ะ <laughs> เซลล์กูตายแรงมากอ่ะ ไม่ไม่ได้เล่นๆนะเนี่ยจริงๆนะสุดยอดว่ะ โอเคงั้นก็มาครับตอนนี้ ตอนนี้คือเอ่อ อืม เอ่อ no support นะครับ ไม่มีบูล่าอยู่ด้วย แต่ว่า defense แสนหกเพราะว่ามันติด passive ตรงการเบิ้ลไม้ตายไปแหละนะฮะ ตรงการเอฟเฟกต์ไม้ตายไปแหละ เพราะว่าอย่าลืมว่าไม้ตายอยู่ได้สาม turn ไง มันอยู่ได้สาม turn มัน stack ไปอีกสาม turn อะไรเงี้ย มันติดเบิ้ลได้ไงก็ stack ไปอีกเยอะแยะเลยนะฮะ เนี่ยเป็นสามล้านแปดแบบ no support นะ อันนี้คือ no support สามล้านแปดเลยนะครับ เยอะนะฮะ เยอะไม่ใช่ไม่เยอะ เยอะนะเว้ย เยอะจัดๆเลยนะ เจ็ดแสนเบิ้ล เป็นสี่ล้านหนึ่งเนี่ย ไอ้เหี้ยดีว่ะ ดีอ่ะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย ผมไม่ได้คิดว่า damage มันจะสูงขนาดนี้นะ เออ ถือว่าแรงกว่าที่ผมคิดมากๆเลยนะเนี่ย แรงจัดๆเลยว่ะ ร่างสามแม่งสุดจริงนะ ไอ้ร่างซูเปอร์ไซย่านี่คืออาจจะไม่ได้สุดเท่าไหร่มันดีแค่ตรง stun กับตรงติดเบิ้ลอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ว่าร่างไซย่าสามนี่คือ top form มากนะครับ แบบของจริงอ่ะ ของจริงมันคือร่างสามมันไม่ใช่อะไรเลย ของจริงคือร่างสามนะฮะ เบิ้ลแบบเกสแชนตีไปสี่ล้านสามล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ตาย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 เลย ไอ้เหี้ยกูเกือบตายเมื่อแต่พูดไอ้เหี้ย เกือบแล้วไหมล่ะ เกือบนิ่งแล้วไหมล่ะ มารอบนี้นะครับ active เลยไหมอะ active ไปแล้วกัน <laughs> ไม่รู้แล้วอะ support สองตัวต้องใช้ไหมอะฮะ มาดิ เลยครับบูล่ากับปังพึ่งนะครับ นะฮะ buff ไป defense แสนเก้านะ เป็นการติดค้างจากตรงที่มันตีรอบที่แล้ว รอบก่อนนั่นเนี่ยแหละ เออ มันตีแรงไง มันตีแบบมันเบิ้ลไม่ตายเลย มีโอกาส เลยมี stack เพิ่มขึ้น เออ ไม่ใช่โอกาส พูดมั่วมาแล้วเนี่ย โอเค มา น่าจะ ห้าล้านแหละผมว่า ห้าล้านจริงนี่ เพราะว่าปังเพิ่งไอทีมันแรงนะเว้ย ไม่ใช่ว่าจะ buff มันน้อย buff แรงเหมือนกัน ไม่แปลก ไม่แปลกเท่าไหร่ อันนี้คือลิงก์ไม่ดีนะ ลิงก์ไม่ดีนะ ถ้าลิงก์ดีนี่คือมึงหกล้านไหมอะฮะ เสียดายเบิ้ลธรรมดาเนี่ย เพราะว่าน่าจะจบ น่าจะจบสี่ turn แล้วมั้งเนี่ย เออ นะฮะ นี่แหละ คือมันเก่งได้แค่สี่ turn แรกไง แบบเก่งสุดๆแต่มันคือสี่ turn แรกเท่านั้น นะฮะ ถ้าอยากให้เก่งหลังจากสี่ turn แรกก็คือต้องปลดทางเพิ่ม ต้องเปิด ต้องปลดแบบเบิ้ลมาสักนิดนึงอะไรเงี้ย โอกาสในการเบิ้ลเพิ่มหน่อย นะฮะ แต่มันคงยากอ่ะ เออ แต่ว่าสำหรับ ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือถือว่าโคตรเก่งนะ เบิ้ลทีเดียวแม่งแบบ โอ้โห top form จัดๆเลยนะ เอาจริงแล้วอะโคตรโกงเลยนะ แต่ว่าก็นั่นแหละ ก่อนจะเปลี่ยนร่างไซยาสามเงี้ยก็แบบเกมกลางๆ เกมยาวๆ ถูกไหมล่ะ คือไม่มีทางที่จะเปลี่ยนร่างใน เอ บี อาร์ ได้เลยอ่ะ เพราะว่ามันต้องเลือด ต้องเลือด มันต้องเลือดเยอะได้ไง แต่ใน เอ บี อาร์ คือมันบวกกันแบบ บวกกันเลือดต่ำหมดแล้วถูกไหมล่ะ เออ แล้วมันแบบ มันจบแค่ไหม จบภายในแค่ไม่กี่ turn ไงถูกไหม นั่นแหละ ใน เอส บี อาร์ อาจจะไม่ได้โชว์สุดเท่าไหร่นะครับ แล้วแม่งอะไรวะเนี่ย โอ้โห จะตายไหมเนี่ย Gotenks โดนล็อกด้วยเนี่ย ล็อก Gotenks ด้วย มึงบ้าเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไร มา ตอนนี้ defense ของตัวเราเองเท่าไหร่ แสนหกนะ เยอะนะ อืม โอ้โห ห้าหมื่นเลยวะ ตบแรงเกิน <laughs> ตบแรงเกิน มานะครับ damage สี่ล้านหนึ่งนะฮะ เนี่ย ถ้ามี critical นะ คือแบบตีแรงมาก critical ทีเดียวแม่งแรงเลยนะ นั่นแหละ แต่คือเสียดายผมไม่ได้อัพ critical ผมไม่ได้ปลดทางไง อืม คือมันจะเก่งมากถ้ามันปลดทางมันจะเก่งมากๆโคตรเก่งเลยนะ จริงแล้วอะ คือถามว่าควรจะทุ่มทุนเปิดต่อไหมก็ไม่ควรนะเว้ย ควรจะเก็บไว้เปิดตู้อื่นดีกว่า จะเหมาะกว่าผมว่า ไปเปิดตู้อื่นที่มันอยู่ข้างตู้ดีกว่าผมว่าจริง มันไม่น่าคุ้มจะเปิดทุ่มทุนเปิดตู้นี้เท่าไหร่นะฮะ รอในอนาคตจะมีตู้อื่นที่มันดีกว่านี้มาอยู่แล้วแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวเลย ดีกว่านี้แน่นอนมีอยู่แล้ว นะฮะ ดังนั้นก็คือถ้าใครได้มาแล้วตัวนึงก็ใครอยากจะเปิดทุ่มเอาปลดเส้นทางเพิ่มก็ อืม ไม่อยากแนะนำให้เปิดเท่าไหร่นะ กูตายแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รอดแล้วไอ้เหี้ย แพ้ด้วยเนี่ย โอเคไม่เป็นไรถือว่ามาโชว์เฉยๆแล้วกันนะฮะ ตายแล้วเรียบร้อยลาก่อย สองแสนแน่นอนอย่างนี้ <laughs> สองแสนหกเรียบร้อยครับผมเรียบร้อย นะ โอเคก็นั่นแหละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการโชว์ตัวละครของ Gotenks นะครับ ก็ถือว่าแม่งโคตรจะ โอ พี มากสำหรับร่างไซยาสาม คือเห็นอย่างนี้นี่คือไม่ใช่ว่ากากๆนะเว้ย <laughs> นะฮะ หลายคนอาจจะมองข้ามใช่ไหม มันดีนะ มันดี มันดี ร่างแรกไม่เท่าไหร่ ร่างแรกปล่อยปล่อยข้ามไป เหมือนร่างแบบ เหมือนร่างแบบวอร์มมืออะ เออ มันจะไปเอาดีเอาเด่นร่างไซยาสามไปแหละนะฮะ ส่วนร่างซูเปอร์ไซยาก็ถือว่า ข้อดีก็มีเหมือนกันตรง stun นี่แหละดีมาก แล้วก็เบิ้ลด้วย เบิ้ลแบบ medium chance ตรง medium chance นี่คือจะติด บางทีก็ติด บางทีก็ไม่ติดไง มันจะติดยากกว่า great chance อยู่แล้วนะครับอันนี้ นั่นแหละก็พึ่งดวงนิดนึง คือไม่นิดอะ พึ่งดวงโคตรๆไอ้ร่างเนี่ย <laughs> นะพึ่งดวงโคตรๆเลยจริงร่างนี้ นะครับ บางทีก็ถึก บางทีก็บาง บางทีก็ไม่ถึก บางทีก็แรง บางทีก็ไม่แรงอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วแต่เลย แล้วแต่อารมณ์ของมันเองนะฮะ แต่ร่างเนี่ย ต้องขอคารวะจริงๆร่างนี้ขอคารวะเลยแม่ง top form มาก อันนี้คือ Gotenks ไซยาสามที่แท้จริงนะครับนะ รอ เอ ซี เอ Gotenks เหลืองก่อนค่อยว่ากัน แต่นี่คือปัจจุบันนี่คือ ไซยาสาม Gotenks ที่แท้จริงคือตัวนี้นะครับ โคตรเก่งโคตรโกงโคตร god เลย นะฮะ ไม่ได้อวยนะ เก่งจริง เก่งจริง นะครับ high chance ในการ stun เคยเป็นเค defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn มัน stack ได้สาม turn ไง ถูกไหมล่ะ แล้วก็ตีแรงมากๆ เบิ้ลได้อีกต่างหาก เก่ง แต่เสียดายนิดนึงคือสี่ turn แรกเท่านั้นไงสี่ turn แรกให้มันเปลี่ยนจากสี่ turn เป็นสักห้าหก turn นี่คือจะดีมาก แต่เข้าใจแหละเป็น Gotenks ไซยาสามมันคงใช้พลังงานเยอะเกินไปอะไรเงี้ยแบบจะเก่งในแค่แบบในในระยะเวลาสั้นๆอะไรเงี้ยตามในเรื่องอะไรเงี้ยเออก็เข้าใจเหมือนกันนั่นแหละ แต่ก็เออ ยอมรับแหละข้อเสียเหมือนกันนิดนึง แต่ก็โอเคถือว่าเก่งมากๆนะครับงั้นก็โอเคแค่นี้ก็ไปแล้วนะ ก็ถ้าใครอยากถามอะไรก็ถามมาได้นะฮะจะตอบให้นะครับก็โอเคนะคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย วู้